ซึ่งผมจะ เอาลำโพงตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย มาใช้ในการประกอบการสอนของผม สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะฮะ ฮีเองเย่ พอดีว่าวันนี้ผมได้ไปเซีย แล้วผมได้ไปเจอลำโพงตัวหนึ่งผมก็ได้ซื้อมาผมจะเอามาใช้ในการสอนนักเรียนครับขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นนักศึกษาฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งผมจะ เอาลำโพงตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย มาใช้ในการประกอบการสอนของผมและที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าผมได้ถ่ายภาพลงก็คือ Facebook นะฮะ แล้วมีเพื่อนๆแล้วก็คนที่ผมเคารพเขาสนใจในลำโพงตัวนี้ ผมเลยฉวยโอกาสทำรีวิวมันขึ้นมาเลยครับถ้าทำขนาดนี้ <laughs> ครับมาเริ่มกันเลยครับผมได้ลำโพงตัวนี้มาในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทครับพ่อค้าเขาบอกว่าปกติพี่ขาย หนึ่งพันสามร้อย นี่พี่ลดให้แล้วนะ ผมตอบไงเขาก็ไม่ลดครับ ไม่รู้เขาพูดจริงหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่าราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทมันน่าพอใจมากครับมา และในกล่อง มันก็จะมีไมค์ ไมค์ลอยใช้ ไฟเลี้ยงโดยใช้ถ่านครับ ถ่านที่ใช้ก็ ถ่านที่ใช้ก็คือ AAA ครับ สายแจ็ค รีโมท อ่าลำโพงตัวนี้หนักใช้ย่อยนะเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ฟังนะครับ แล้วผมจะ ค่อยๆไล่เสียงนะ นี่ผมเปิดน้อยมากนะอันนี้ผมเงียบนะ คอยดูมือนะ ผมเปิดนิดเดียวแล้วเนี่ย
กูอยากโดนตีน กูเล็งเข้าหัวแบบชิวๆ กูยิงปืนจนเป็นแต่คิว ที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิลโอ้ยกูตกปลาชมวิวตายไอ้ควายกู
ผมขอรับประกันเลยว่าเสียงมันดีจริงและก็ดังจริงและอีกอย่างหนึ่งผมไม่กล้าเปิดดังเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หอพักครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านตัวเองผมอยากให้ฟังแค่แบบว่า อารมณ์เสียงของมันจะประมาณนี้นะฮะและอีกอย่างความพิเศษของมันก็คือนี่ครับไมค์ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู ฮัลโหล เสียงอ่ะมันมันเหมือนกับ จะจะว่ายังไงดีอ่ะเสียงมันเหมือนกับเสียงเราอ่ะไม่เหมือนแบบไมค์วัดอ่ะที่พูดเสียงเสียงตัวเองอ่ะเป็นอีกแบบนึงอ่ะแล้วพอพูดไปแล้วจะเป็นอีกเสียงนึงอ่ะครับและนี่คือเหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้แหละฮะมันตรงกันยังไงอ่ะลองมาฟังกันดู ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เหมือนไม่ได้ เหมือนไม่ได้ใช้ไมค์เลยใช่ไหมครับ มันแค่แบบว่าเหมือนพูดให้มันดังขึ้นนะ เพื่อนๆครับ โอ้โห เสียงมันคมมาก บอกเลย ชอบ สำหรับลำโพงตัวขนาดนี้แล้วก็ได้มาในราคา เก้าร้อย กว่าบาท ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่งครับ และที่ทำวิดีโอขึ้นนี้ก็คือแบบให้เพื่อนๆที่เขาสนใจได้ดูนะฮะ แล้วจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น ฝากกดติดตามด้วยครับ บาย